สวัสดีครับเพื่อนๆชาว hotwheel thailand นะครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับได้ปล่อย ตัว รถโมคันนี้ไปนะครับก็ได้มีเพื่อนๆเนาะเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับว่าพี่สอนโมหน่อยดิพี่แกะรถออกไงอ่ะ พี่ทำสียังไงพี่เปลี่ยนล้อยังไง เดี๋ยว คือ เดี๋ยวจะ ทำคลิปสอนโมรถให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวแต่ว่าจะแยกเป็นแต่ละคลิปไปนะครับคือคลิปนี้จะมาสอนเป็นการเจาะท้องรถก่อนนะครับ วิธีเจาะ อันนี้เป็นงานของมาจอเลตครับมาจอเลตจะมีแค่ยิงหมุดไว้แค่ตัวเดียวแต่อันตัวนี้ผมเจาะไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้โมสีเปลี่ยนล้อเรียบร้อยแล้ว คือ อันนี้เป็นงานเดิมของมาจอเลตเลยครับเป็นรถตู้ที่เพิ่งแกะไข่มา คลิปที่แล้วอะเนาะ นี่ครับหมุดสีแดงนะเพื่อนๆ ตัวนี้ครับเราจะต้องเจาะครับ งานมาจอเลตจะมีแค่รูเดียวครับแต่ว่างานของ Hot Wheels จะมี2รูครับจะยิงหมุดไว้2ตัว อันนี้คืองานของ Hot Wheels ครับอันนี้ผมก็เจาะแล้วจะมีหมุด2ตัวนะครับ อันนี้เจาะเรียบร้อยแล้ว โทมิก้าไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่เคยมีรถของโทมิก้านะแต่ว่าได้สั่ง Honda Civic FB ไปแล้วแหละ แต่ว่าของยังไม่มาส่งครับเดี๋ยวจะเจาะโทมิก้าให้เพื่อนๆดูแต่ว่าคลิปนี้จะมาเจาะเป็นตัว มาจอเลตก่อนแล้วกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้คือเพื่อนๆต้องมีสว่านนะครับถามว่าไม่มีสว่านเจาะรถได้ไหมไม่ได้นะครับบอกเลยต้องมีสว่านนะครับเพราะว่าหมุดที่ย้ำไว้นี้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับคือต้องใช้สว่านเจาะ ยิงเท่านั้น ทีนี้เรามีสว่านแล้วมีอะไรต่อมีสว่านมีดอกสว่านครับตัวนี้จะเป็นดอกเล็กดอกเล็กคือเจาะนำร่องในหมุดก่อนครับเจาะเข้าไปในรูหมุดก่อนแล้วดอกใหญ่เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เจาะ ตัวปลายหมุดเนี่ยทิ้งครับให้มันหายไป ถามว่าดอกเล็กเจาะนำร่องก่อนทำไมคือเจาะเข้าไปเพื่อเป็นรูพอเวลา เราถอด รถออกมาเสร็จแล้วทำสีเปลี่ยนล้อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะต้อง ขันน็อตเข้าไปต่อเหมือนเดิมครับเพื่อให้รถอยู่สภาพเดิมวิ่งได้อันนี้ที่โมไว้ล้อหมุนได้ปกติครับเปลี่ยนล้อเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเจาะกันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆมีปากกาจับงานก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ อันดับแรกก็ เจาะสว่านก่อนเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆแล้วกัน โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะกันเลยนะครับ ดอกเล็กนำร่องไปก่อนเลยครับ ข้อควรระวังคือต้องเจาะช้าๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกดมากครับเพราะว่าดอกเล็กนี้ มันหักง่ายนะครับ เจาะไปเรื่อยๆครับ ออกแรงกดสว่านนิดหนึ่งนะครับ เจาะลงไปตรงๆนะครับอย่าให้รูเบี้ยว โอเค ระวังเศษเหล็กจะบาดนะครับนี่นะครับเพื่อนๆจะได้งานมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ยังไงต่อ ใช้ดอกใหญ่ครับ ใช้ดอกใหญ่ ทีนี้เราต้องใช้ดอกใหญ่ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดอกสว่านก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ทีนี้ใช้ดอกใหญ่เจาะนะครับเพื่อนๆ เจาะแค่ให้หัวตัวหัวหมุดนี้หายไปแค่นั้นนะครับอย่าเจาะลงไปตัวที่บอดี้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหัวน็อตจะใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆ อีกนิดนึงครับ น่าจะได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับเจาะเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเพื่อนๆถ้าเห็นไหมครับ ได้แล้วหมุดหายไปแล้วครับทีนี้เราก็แกะออกมาครับ นี่ก็จะได้เป็นด้านในมาจอเลตจะมีเป็นลวดรองล้อไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Hot Wheels ด้านในเนี่ย ตัวด้านในนี้จะมีเป็นพลาสติกล็อกล้อไว้อยู่นะครับ ด้านในก็จะมีเป็นตัวคอนโซลนะครับ ก็จะมีฐานล้อ แล้วก็จะมีเป็นกระจกนะครับ อันนี้เป็นตัวของมาจอเลตเนาะ นี่ แกะได้เรียบร้อย ทีนี้ก็พร้อมที่จะเอา body ไปทำสี หรือว่าอยากจะเปลี่ยนล้อ เพื่อนๆก็เปลี่ยนได้แล้วครับ ทีนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีเจาะรถในคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้นะครับ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปโมรถคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอน วิธีกัดสี body แล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ